สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Law Around กฎหมายน่ารู้ทาง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ทาง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติแบบนี้ ยังคงมีเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย มาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ด้วยค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันรันพิมพ์ลลิตพัฒน์ประภาพิรมรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ และอีกหนึ่งท่านสำหรับแขกผู้มีเกียรตินะคะ ที่ต้องบอกว่าเป็นแขกรับเชิญประจำรายการของเราด้วย นั่นก็คือพี่ตั้นค่ะ พันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมค่ะ ท่านเป็นนะคะรองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลาง กองบัญชาการศึกษาวันนี้พี่ตั้นอยู่กับเราในรายการแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะต้องบอกคุณผู้ชมว่าช่วงนี้นะคะ มีเรื่องราวที่น่าสนใจหนึ่งเรื่องค่ะพี่ตั้นคะเป็นเรื่องของขอทานซึ่งจริงๆในปัจจุบันนี้นะคะ
ครับ ครับ
หลายคนก็มีการติดตามข่าวด้วย บอกว่ามีขอทานที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยเดินทางเข้ามานั่งขอทานในประเทศไทยค่ะพี่ตั้นคะ
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีทั้งคนจีนด้วย แล้วก็เป็นคนกัมพูชาด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยในประเทศไทยเรามีขอทานเนี่ยรวมๆกันเนี่ยนะคะ ประมาณ 7,000 กว่าคน แล้วก็แบ่งเป็นคนไทย 4,000 กว่าคน เป็นชาวต่างชาติอีกประมาณสัก 2,000 กว่าคนค่ะพี่ตั้นคะทีนี้ค่ะล่าสุดเนี่ยมันก็มีการไปลงพื้นที่จับกลุ่มนะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่บอกว่ามีขอทานเนี่ยนะคะมานั่งขอทานแล้วก็ร่างกายเนี่ยอาจจะมีรอยแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะคะ
ครับ
หรือว่าเป็นบุคคลที่อาจจะมีแขนพิการ แล้วก็มานั่งขอทานอยู่ในประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งต้องมาถามพี่ตั้นนิดนึงว่ากรณีแบบนี้นะคะ ทั้งขอทานคนไทยเอง คนจีนเอง คนกัมพูชาเอง หรือประเทศอะไรก็ตามแต่ที่มานั่งขอทานในประเทศไทยนะคะ จริงๆแล้วการขอทานแบบนี้ผิดกฎหมายไหมคะ
คือตามพระราชบัญญัติควบคุมการขอทาน 2559 เนี่ยนะครับ ก็โดยเฉพาะมาตรา 3 เนี่ยกำหนดไว้เลยว่า ห้ามมิให้บุคคลทำการขอทาน
ค่ะ
กำหนดไว้สั้นๆแค่นี้ห้ามมิให้บุคคลทำการขอทาน
อืม
เพราะฉะนั้น เมื่อมีกฎหมายห้ามมันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศ
ค่ะ
จะมาทำการขอทานในประเทศไทยเราไม่ได้ เป็นความผิดทางกฎหมายทั้งหมดครับ
เรียกได้ว่าการขอทานเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ แล้วมันก็มีกฎหมายควบคุมดูแลด้วย ถามพี่ตั้นหน่อย ถ้าผิดกฎหมายแบบนี้แล้วกฎหมายที่เข้ามาควบคุมดูแลเนี่ย เรื่องของโทษเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับก็คือในเรื่องของโทษถ้าเกิดขอทาน ตามที่เราบอกไปนะครับขอทาน โดยผิดกฎหมายเนี่ยก็จะมีความผิดโทษปรับ
ค่ะ
นะครับจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับ
อืม
ไม่เกิน 10,000 บาท
โอ้โฮ
หรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายว่าสามารถที่จะดำเนินการในชั้นของพนักงานสอบสวนได้เลย
ค่ะ
นะครับเพราะมีเป็นความผิดและโทษ
อาค่ะคือต้องบอกว่าความผิดนี้ไม่ได้รุนแรงสักเท่าไรนะคะก็เป็นลหุโทษเท่านั้นเองนะคะคือถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเจอหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาไปเจอแล้วก็มีการจับกุมนะคะก็สามารถไปพูดคุยกันที่สถานีตำรวจได้เลยแล้วก็การปรับเนี่ยก็คือต้องบอกว่าจำคุกนะคะไม่เกิน1เดือนแล้วก็ปรับไม่เกิน10,000บาทเท่านั้น
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
นะพี่ตั้นปัจจุบันนี้เราก็เห็นแบบโอ้โฮเดินตามสถานที่ต่างๆที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะเนี่ยใกล้ๆสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเรานะคะก็มีเหมือนกันบริเวณสกายวอล์กนะคะเป็นทางเดินเชื่อมระหว่าง
ครับ อ๋อครับ
BTS รถไฟฟ้าสยามสแควร์คือต้องบอกว่าเจอหลายครั้งเหมือนกันตนเองก็เจอเหมือนกันนะคะมีทั้งขอทานคนจีนด้วยนะคะแล้วก็มีหลายรูปแบบมากๆที่มานั่งขอทานแล้วก็มีปัจจุบันที่จะเห็นเนี่ยคือต้องบอกว่าใช้เด็กทารกอะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
นะเป็นเหมือนแบบคุณแม่อุ้มน้องมานั่งอะพี่ตั้น
ครับ
นะคะมาอุ้มลูกอยู่แล้วก็เหมือนขอทานแบบนี้จริงๆคือมันผิดกฎหมายนะคะ
ใช่ครับ
ถามพี่ตั้นหน่อยว่าทีนี้ค่ะเรื่องของการป้องกันเนี่ยนะคะคือพี่ตั้นบอกว่ามันผิดกฎหมายแล้วแล้วเราจะป้องกันยังไงได้บ้างรวมไปถึงมีข้อกฎหมายอะไรที่คุ้มครองที่จะป้องกันไม่ให้ มีคนมานั่งขอทานแบบเนี้ยค่ะ
คือสาเหตุเนี่ยเนื่องจากประเทศไทยเราเนี่ยมันเป็นเมืองพุทธซะส่วนใหญ่นะ
ค่ะ
คนนับถือศาสนาพุทธเพราะฉะนั้น ในการที่เราเชื่อทางศาสนาเรื่องของการ มันมีทำบุญกับทำทาน
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะ
เนอะว่า มันมีทำบุญนะทำบุญก็คือเราไปวัดเราก็ไปเอาเงินไปบริจาคไป บริจาคนู่นบริจาคนี่ในวัดอันนั้นเขาเรียกว่าทำบุญ
ค่ะ อาใช
การทำทานก็หมายถึงว่าเราให้ของกับบุคคลอื่น
่ อ๋อ ค่ะ
นะครับเขาเรียกว่าทำทานเพราะฉะนั้นเราก็เลยติดนิสัยว่าเฮ้ยเห็นคน
ค่ะ
แบบพิการมาขอทานหรือคนที่มานั่งขอทานคนไทยก็จะมีจิตใจที่ดีไงก็เลยอยากจะทำทาน
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้อาชีพจริงๆมันไม่ใช่อาชีพนะเพราะว่ากฎหมายห้าม
อา ค่ะ
คนที่มา ทำตัวเป็นขอทานเนี่ยนะครับก็จะมีรายได้ที่ดี
อืม
พอรายได้ที่ดีปั๊บก็เป็นที่นิยม นะครับโดยเฉพาะต่างชาติก็เริ่มไหลเข้ามาแล้ว
จริงค่ะ
นะครับเข้ามา โดยเฉพาะประเทศรอบประเทศไทยเราอะนะสามประเทศหลักเนี่ยก็จะเข้ามาเยอะพอสมควรตามรายงานก็
ค่ะ
2,000 กว่าคนนี่คือรายงานที่เป็น เก็บข้อมูลได้นะแต่ถ้าเก็บข้อมูลไม่ได้ที่เรายังเก็บไม่ได้นะ
ค่ะ อา
ผมว่าเยอะกว่านี้เยอะ
จริงน่าจะเกินกว่านั้นค่ะ
ใช่ครับนี่คือสาเหตุที่มันตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเป็น
อืม
ประเด็นขึ้นมาอีกคือมีคนจีนเข้ามาด้วย
ค่ะ
นะครับก็ยิ่งไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นการที่เราเห็นคนขอทานอยู่บนท้องถนนหรือที่สาธารณะเนี่ยก็ถือว่าคนนั้นเนี่ยกระทำผิดกฎหมาย ถือว่าผิดกฎหมายเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะขอทานไม่สามารถอนุญาตได้
อ๋อ
บางทีเราอาจจะเข้าใจว่าเช่นมีอาวุธปืนเนี่ย
ค่ะ อืม
ต้องได้รับอนุญาตนะถึงจะมีได้แต่ขอทานเนี่ยไม่สามารถอนุญาต
ใช่ ค่ะ
จะไปยื่นคำร้องขออนุญาตเป็นขอทานเนี่ยมันไม่ได้
อืม อ๋อ
ครับไม่ได้ครับ
ค่ะก็คือผิดทุกกรณีเลยนะคะไม่มีอาชีพขอทานนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็สามารถแจ้งได้เหมือนกันทีนี้อย่างที่พี่ตั้นบอกเลยนะคะเป็นสาเหตุหลักๆที่มีขอทานเข้ามานะคะประกอบนะคะการนั่งขอทานในประเทศไทยเนี่ยจะบอกว่าประกอบอาชีพก็ไม่ใช่แต่ว่าประกอบพฤติการแบบนี้นะคะในประเทศไทยโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านที่เข้ามาตอนนี้เป็นจำนวนมากๆเลยนะคะคือต้องบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกคนไทยใจบุญคนไทยใจดีแล้วก็เป็นเมืองพุทธด้วยนะคะก็บอกว่าแหมทำบุญแล้วก็ต้องทำทานคู่กันไป
ผิดทุกกรณีครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ ใช่ ครับ ใช่ ใช่ๆครับ ใช่ครับ
ก็เลยแบบว่ามีคนใจดีเยอะเหลือเกิน
ครับ
รายได้มันก็เลยดีนะคะรายได้ต่อวันนี่หลักพันหลักหมื่นเลยเหมือนกัน
ดีครับ ใช่ครับ
นะคะก็เลยแบบว่าเราอาจจะเจอกันแบบเกลื่อนกลาดด้วยแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่ามีคุณกันจอมพลังด้วยแล้วก็มีหลายหน่วยงานรวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะคะลงพื้นที่ไปจับกุมค่ะพี่ตั้นคะพอจับกุมมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าแอบไปสืบทราบมานะคะบอกว่าใช้ชีวิตหรูอยู่สบายเลยนะคะพักโรงแรมอย่างดีไปนั่งทานอาหารอย่างดีเลยคือรายได้เขาค่อนข้างจะเยอะทีนี้ต้องถามพี่ตั้นหน่อยว่าแบบนี้เราจะมีวิธีป้องกันยังไงได้บ้างอะคะ
ครับ ครับ ใช่ ครับ ใช่ครับใช่ คือวิธีป้องกันอย่างเดียวเลยครับถ้าเจอก็คือให้เจ้าหน้าที่นำตัวไปคือการที่เจ้าที่ตำรวจหรือเจ้าที่ที่ดูแลกรมคุ้มสวัสดิการเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะมีของ กรมคุ้มครองสวัสดิการและความมั่นอะไรกระทรวงยุติกระทรวงอะไรนะกระทรวง
พัฒนา
คุ้มครองและสวัสดิการความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอไม่แจ้งตำรวจก็แจ้งเจ้าที่ฝ่ายเนี้ยเขาก็จะเอาตัวบุคคลเหล่านี้ไปดูแลเขาไม่ได้ไปทำอะไรนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ไปดูแลฝึกอาชีพให้
ค่ะ
ไปเลี้ยงดูให้เพื่อไม่ให้มานั่งขอทานในถนนแต่ถ้าแจ้งตำรวจตำรวจก็ต้องเอาตัวไปนะครับ
ค่ะ
ถ้า ดำเนินคดีก็ปรับไปแล้วก็ส่งตัวให้กับกรมสวัสดิการนี่แหละดูแลต่อไปนะครับ
ค่ะ อา
แต่ถ้าเกิดเจ้าที่กรมสวัสดิการมารับไปก็เอาไปดูแลได้เลยครับเพราะฉะนั้นมันก็จะหมดไป
ค่ะ อืม
ประเทศไทยเราเลยจึงมีขอทานเยอะเนื่องจากคนเห็นแล้วคิดว่า เขามีสิทธิ์ไง
ค่ะ
บางทีเราเห็นบนถนนนั่งนึกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้นได้ไง
อ๋อใช
จริง่ป่ะทุกคนก็เลยเอาหูไปนาตาไปไร่ไม่ได้แจ้งไม่ได้ช่วยกันอย่างเงี้ยนะ
จริงค่ะ ค่ะ อา
มันก็เลยทำให้เยอะขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
ค่ะหลายท่านน่ะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะทำได้แต่ว่าจริงๆมันผิดกฎหมายนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะคะว่าถ้าพบเจอก็สามารถแจ้งได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จริงๆแล้วขอทานไม่ใช่อาชีพนะคะสุดท้ายถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นขอทานเนี่ยก็จะมีกรมคุ้มครองอยู่ที่ว่าต้องรับหน้าที่ในการดูแลสำหรับคนที่เป็นขอทานด้วยถามพี่ตั้นหน่อยกรณีที่แบบว่า
ใช่ ครับ ใช่ครับ
มีการค้ามนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คือเรียกได้ว่าหาผลประโยชน์จากการเป็นขอทาน
ใช่
เช่นนะคะ มีการลักขโมยเด็กไป แล้วก็ทำให้พิกลพิการ แล้วก็ออกคำสั่งให้เด็กเนี่ยมานั่งขอทาน เพื่อจะได้ในส่วนของส่วนแบ่งตรงนี้รายได้ตรงนี้ เดี๋ยวให้พี่ตั้นเล่าหน่อยว่ามันมีข้อกฎหมายอะไรควบคุมดูแลบ้างคะ
ครับ คือในเรื่องค้ามนุษย์เอาคนมาเป็นบังคับมาเป็นขอทานเนี่ยมันมีเกิดขึ้นจริงในสังคมเรา
อืม ค่ะ
ถ้ามันมีเกิดขึ้นจริงในสังคมเราปั๊บเราก็ต้องมองย้อนกลับไปว่าแสดงว่าอาชีพขอทานมีรายได้ดีจริงๆ
อา
จริงป่ะ
จริงค่ะ
เพราะว่าพอมีรายได้ดีปั๊บคนเลยจำเป็นจะต้องเอามนุษย์ มาขอทานไง
ค่ะ
ก็เลยมามีการค้ามนุษย์เกิดขึ้นจริงฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันเป็นสาเหตุหลัก นะครับเมื่อขอทานมีรายได้ดี
ค่ะ
มันเป็นสาเหตุหลักทำให้เกิดคดีค้ามนุษย์ตามมาด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องช่วยกันป้องกันไม่ให้มีขอทาน
ค่ะ
ภาครัฐเองเนี่ยโอเคประเทศไทยเราเมื่อก่อน45ปี10ปีที่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
เรายังไม่เจริญมากขนาดนี้ปัจจุบันมันไปอีกระดับหนึ่งแล้วมันก็ไม่ควรมี
อา
แต่ถ้าเราไปดูต่างประเทศเนี่ย ขอทานเขาจะไม่ค่อยมี
ค่ะ
คือมีก็น้อย
อืม
ถ้ามีจะเป็นลักษณะเป็นแบบเขาเรียกการแสดงความสามารถมากกว่า
อา
จริงไหมเคยเห็นไหมครับเอาขันวางไว้หรือหมวกวางไว้แล้วก็มาเล่นกีตาร์ร้องเพลงให้ฟัง
ค่ะ อา เปิดหมวก
เปิดหมวกอะไรเงี้ยนะครับเขาอย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าขอทาน
ค่ะอืม ค่ะ
นะครับตามกฎหมายเราไม่เรียกว่าขอทาน
อ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของการเปิดหมวกด้วยแต่ก่อนที่จะไปถึงการเปิดหมวกถามพี่ตั้นหน่อยว่ากรณีที่บุคคลนะแสวงหาผลประโยชน์จากการขอทานค่ะเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลังแล้วกันตรงเนี้ยมีความผิดกฎหมายยังไงบ้างคะ
เบื้องหลังใช่ มีครับมีโทษหนักกว่าขอทานอีก
โอ้โฮค่ะ
นะครับก็คือกลุ่มพวกนี้ก็จะรับโทษจำคุก3เดือน
อา
นะครับปรับไม่เกิน 60,000 บาทนะครับอันนี้ก็รับโทษหนักกว่าคนขอทานทั่วไปนะแสดงว่าเป็นบุคคลที่แสวงหาประโยชน์
อา ค่ะ อืม
จากคนที่ขอทาน
ค่ะ
จริงๆมันก็ไม่ถูกต้องเลยนะ
ใช่ <chuckles>
ผมมองว่ามันผิดค้ามนุษย์ด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ก็โทษรุนแรงกว่าด้วย
ใช่กฎหมายเนี่ยเขาก็มีให้โอกาสอยู่แล้วว่าถ้าคนพิการทำงานไม่ได้ไม่มีรายได้เนี่ยก็สามารถที่จะไปให้รัฐเนี่ยช่วยดูแลคุ้มครองได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ใช่เอาญาติตัวเองมาขอทาน
อืม
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ถามในมุมกลับหน่อยนะคะอีกหนึ่งกรณีเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราไปเจอคนที่เป็นขอทานแต่ว่าโดนทำร้ายพี่ตั้นนะพอเราไปสืบทราบมาว่าเนี่ยขอทานเนี่ยโดนทำร้ายร่างกายเราสามารถเข้าไปช่วยเหลือคนที่เป็นขอทานที่ถูกทำร้ายได้ไหมคะ
ก็เป็นความผิดซึ่งหน้านะครับสามารถที่จะเข้าไปช่วยดำเนินการได้เลยครับก็คือห้ามหรือยับยั้งหรือจับกุมผู้กระทำผิดได้เลย
อา ค่ะ
นะครับแล้วก็แจ้งเจ้าที่ตำรวจ มารับตัวผู้หาไปดำเนินคดีทางอาญาได้ก็คือการทำร้ายร่างกายธรรมดาจะเป็น
ค่ะ
ญาติจะเป็นใครก็แล้วแต่จะมาใช้สิทธิ์ทำร้ายร่างกายผู้อื่นในที่สาธารณะไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องถูกดำเนินคดีเพราะเราก็ต้องช่วยกันดูแล แล้วก็เมื่อดำเนินคดีเสร็จแล้วควรจะต้องขยายผลให้ทราบว่าบุคคลเหล่านั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับผู้ขอทานยังไง
อืม ค่ะ
มีความผิดเกี่ยวกับค้ามนุษย์ไหม
อืม
แล้วผู้ที่มาขอทานเนี่ยร่างกายปกติไหม
ค่ะ
ถ้าผิดปกติเกิดจากสาเหตุอะไรเกิดแต่กำเนิดหรือเกิดภายหลัง
อา
หาสาเหตุให้เจอแล้วต่อยอดเอาดับตัวที่ผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีให้ได้ครับ
ค่ะ คือต้องบอกว่าต้องดู2กรณีด้วยนะคะบางกรณีเนี่ยโดนทำร้ายร่างกายมาจริงๆ
ครับ ครับ
นะหรือว่าเป็นขบวนการค้ามนุษย์จริงๆที่มีการทำร้ายร่างกายทำให้พิกลพิการแล้วก็บังคับข่มขู่ขู่เข็ญให้มานั่งขอทานเพื่อจะมีรายได้แล้วก็บุคคลที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยก็จะได้ส่วนแบ่งตรงนี้ด้วยแต่อีกกรณีหนึ่งค่ะล่าสุดเนี่ยขอทานคนจีนพี่ตั้นคะ
ครับ ครับ ครับ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยนะคะไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกายอะไรมาเลยนะก็คือแบบว่าได้รับอุบัติเหตุที่ประเทศจีนมาจริงๆแล้วก็เดินทางมาเป็นนักท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะทีนี้พอเข้ามาในประเทศไทยแล้วเนี่ยรู้สึกว่าแบบแหมคือบางทีทำเงินหายบ้างนะคะมาเป็นนักท่องเที่ยวแล้วนะคะเป็นวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยนะคะก็เลยมานั่งขอทานเลยแบบนี้ก็คือผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาติคือผิดทั้งหมด
อืม ครับ คือถ้าเป็นคนต่างชาตินะครับกระทำความผิดกฎหมายเกี่ยวกับขอทานเนี่ย
ค่ะ
จะโดน2ส่วน
อา
ส่วนที่1ก็คือมีความผิดตามพรบควบคุมการขอทาน
ค่ะ
ที่ผมนำเรียนไปก็คือโทษจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาท
ค่ะ
ก็ดำเนินคดีไป
อืม
เสร็จปั๊บพอดำเนินคดีทางอาญาเรียบร้อยสิ้นสุดกระบวนการก็จะต้องถูกดำเนินการในขั้นตอนต่อไปในตามพระราชบัญญัติเกี่ยวกับคนเข้าเมือง
ค่ะ
นะครับก็คือโดยการผลักดัน
อา
ออกนอกประเทศ
โอ้โฮต้องบอกว่ามี2ส่วนด้วยกันนะคะที่กฎหมายควบคุมดูแลอยู่นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องขอทานกันต่อนะคะสำหรับกฎหมายที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้แต่ช่วงนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปติดตามรับชมช่วงกฎหมายแปลกรอบโลกวันนี้นะคะมีกฎหมายของทางประเทศนิวซีแลนด์ค่ะที่เขาจะมีกฎหมายห้ามเรื่องของการจำหน่ายบุหรี่ด้วยจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกับกฎหมายแปลกรอบโลกได้เลยค่ะ
ใช่ครับ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
รัฐบาลใหม่ของนิวซีแลนด์เปิดเผยในวันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน 2566 ว่าพวกเขามีแผนที่จะยกเลิกกฎหมายห้ามขายบุหรี่แก่คนที่เกิดหลังปี 2551 ซึ่งกำลังจะบังคับใช้ในปีหน้า เพื่อนำเม็ดเงินที่ได้จากบุหรี่ไปใช้จ่ายในนโยบายลดภาษีแทน กฎหมายแบนบุหรี่ดังกล่าว ซึ่งถูกเรียกว่า สโมกฟรี ถูกออกแบบมาเพื่อไม่ให้ชนรุ่นหลังได้เข้าถึงบุหรี่ หลังจากมันกลายเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตที่สามารถป้องกันได้ในนิวซีแลนด์ โดยคาดว่ามาตรการนี้จะช่วยชีวิตคนได้ปีละ 5,000 คน และ ยังลดค่าใช้จ่ายในระบบสาธารณสุขได้ถึง 1.3 พันล้านดอลลาร์ภายใน 20 ปี ถึงแม้ว่ากฎหมายนี้จะได้รับเสียงชื่นชมจากหลายฝ่าย แต่มันก็ถูกต่อต้านโดยบางกลุ่มธุรกิจในนิวซีแลนด์ เจ้าของร้านขายของออกมาแสดงความไม่พอใจที่รายได้ลดลง และยังสร้างความตกตะลึงให้แก่ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพอย่างมาก เพราะพวกเขาเชื่อว่านโยบายนี้จะไม่ถูกแตะต้อง
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World เอาละค่ะช่วงนี้กลับมาพูดคุยกันนะคะกับ Law Around กฎหมายน่ารู้นะคะในช่วงของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการขอทานในประเทศไทยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้อย่างที่เราบอกกันไปนะคะเราคุยกับพี่ตั้นถึงเรื่องของนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวจีนนะคะมานั่งขอทานในประเทศไทยด้วยจริงๆแล้วมันผิดกฎหมายแล้วก็มีกฎหมายควบคุมดูแลอยู่นะคะแต่กรณีที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแบบนี้ก็จะมีกฎหมาย2ส่วน
ครับ ครับ ครับ
ที่ช่วยควบคุมดูแลด้วย แล้วก็พอกระทำความผิดแบบนี้แล้วไม่ว่าคุณจะมีวีซ่าอะไรก็ตามแต่
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ตั้นคะเขาบอกว่าเขามาเป็นนักท่องเที่ยวจริงมีวีซ่าท่องเที่ยวแต่หลังจากนั้นพออยู่นานๆขอเปลี่ยนเป็นวีซ่านักศึกษาหน่อย
เพื่ออยู่ได้นานๆไง
ใช่ค่ะ
<chuckles>
นะคะจะได้ทำการขอทานต่อไป
ใช่ครับ
แบบนี้ยิ่งผิดหนักกว่าเดิมไหมคะ
ใช่ครับก็คือเขาเรียกว่าประกอบอาชีพที่ผิดกฎหมายด้วยนะครับแล้วก็วีซ่าผิดประเภทอีกนะครับก็ต้องถูกดำเนินการไปแล้วกลุ่มคนพวกนี้
อา ค่ะ อืม
ถ้าถูกจับได้ก็ควรจะต้องถูกแบล็คลิสต์
ค่ะ
โดยทั่วไปปัจจุบันเนี่ย standard ของสตมก็คือ10ปีครับแบล็คลิสต์ห้ามเข้ากลับเข้ามาในประเทศไทย10ปี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้พี่ตั้นบอกว่าพอผิดกฎหมายแล้วนะคะ มันมีแบบที่ถูกกฎหมายไหมต้องบอกว่ามันไม่มี แต่พูดถึงเรื่องของการเปิดหมวกหน่อย เมื่อสักครู่หนึ่งเนี่ยเราพูดถึงการที่นำหมวกมาวางแล้วก็มายืนเล่นดนตรีมาแบบว่าร้องเพลงหรือแสดงความสามารถพิเศษแบบนี้สามารถทำได้ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ ครับก็คืออันนี้ถ้าตามพระราชบัญญัติ ควบคุมการขอทาน จากมาตรา3เนี่ยวรรค3กำหนดไว้ว่าประเภทนี้ไม่ถือว่าเป็นขอทาน
อา
ไม่เป็นขอทานนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเรามองดูแล้วคล้ายๆเหมือนกันนะเพราะเขาเอาหมวกมาวางแต่ก็มีการร้องเพลงแต่มันมีการแลกด้วยความสามารถของตัวเองไงก็เลยตีความว่าไม่ใช่ขอทาน
อืม ใช่ อ๋อ ค่ะก็คือสามารถทำได้นะคะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าสำหรับใครที่ไปแสดงความสามารถคือเราจะเห็นบ่อยมากๆเลยตามแบบว่าริมตลาดนะคะริมทางหรือว่าท้องถนนต่างๆเนี่ยแล้วก็บริเวณใต้รถไฟฟ้าจะมีเด็กๆนักเรียนนะคะบางทีมาแสดงความสามารถมาร้องเพลงรวมกลุ่มกันมา
ครับ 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 ครับใช่ ครับ ครับ
หรือนะคะจะมีบางคนเนี่ยก็คือบอกว่ามาแสดงความสามารถพิเศษอย่างงี้แหละค่ะเล่นดนตรีไทยบ้างนะคะหรือว่าเปิดหมวกเล่นกีตาร์บ้างเป็นการเล่นดนตรีแบบนี้แบบนี้เนี่ยคือสามารถทำได้
ครับ ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ผิดกฎหมายแต่จริงๆต้องถามพี่ตั้นหน่อยว่าพอทำได้แล้วเนี่ยนะคะคือต้องเป็นแบบไหนบ้างเช่นจะต้องแบบว่าไม่ผิดต่อจริยธรรมจรรยาบรรณต่างๆเนี่ยมันมีอะไรที่ควบคุมดูแลบ้าง
อืม คือการแสดงเหล่านี้ความสามารถของตัวเองเนี่ยมันต้องอยู่พื้นฐานของ
อืม
ขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยเราที่ปฏิบัติได้
อา
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปแสดงที่สังคมรับไม่ได้อย่างเงี้ยคืออาจพูดยกตัวอย่างไปโป๊เปลือยอะไรเงี้ยนะครับหรือแต่งกายที่
ค่ะ ค่ะ
ไม่สมควรสังคมรับไม่ได้อันนี้ก็ถือว่าทำไม่ได้
อา
ไม่ใช่เป็นการแสดงความสามารถ
ค่ะ
การแสดงความสามารถก็คือต้องความสามารถของตัวเองจริงๆ
ค่ะ
ไม่ใช่เอาเรื่องของร่างกายมาดึงดูดของคนอื่นมา อย่างนั้นไม่ถูกต้องครับ
เรียกได้ว่าการเปิดหมวกสามารถทำได้นะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่ามันต้องอยู่นะคะในจริยธรรมธรรมเนียมแล้วก็ประเพณีไทยด้วยคือต้องบอกว่าต้องไม่ผิดจริยธรรมทีนี้ถามว่ามันผิดยังไงนะคะอย่างที่พี่ตั้นยกตัวอย่างเลย
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
มันก็คือเรื่องของการแบบบางทีไม่เหมาะสมเรื่องของพฤติการต่างๆเช่นการแบบว่าแก้ผ้า
ใช่ๆๆ ครับ
นะโป๊เปลือยมายืนโชว์นะคะแล้วก็อาจจะมีกล่องมาวางข้างหน้าซึ่งต้องบอกว่าเราจะเห็นบ่อยมากๆในต่างประเทศ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะในการแบบว่าโป๊เปลือยแล้วก็ให้คนมาถ่ายรูปหรือว่าแบบว่าเอาสีมาทา
ครับใช่ครับ ใช่ สีมาเพนต์ตามร่างกายครับ
มา paint ใช่แบบนี้ทำไม่ได้
ครับ
ทำไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีความประสงค์ต้องการเปิดหมวกร้องเพลงหรือว่าน้องๆเนี่ยคือบางทีน้องๆเนี่ยมารวบรวมปัจจัยเพื่อจะไปทำกิจกรรมจิตอาสาพี่ตั้น
ครับ ครับ
ก็เลยมายืนซึ่งมันไม่ใช่ขอทานนะเราจะต้องมีการขออนุญาตหรือว่าแจ้งอะไรยังไงที่ไหนบ้างอะคะ
ครับก็คือถ้าจะมีการมาแสดงความสามารถแล้วก็รับบริจาคถ้าเราไม่เรียกขอทานดีกว่าเราเรียกว่าแสดงความสามารถและรับบริจาค
ค่ะ อา
จาก ประชาชนทั่วไปเนี่ยก็ต้องแจ้งเจ้าพนักงานท้องถิ่นก่อนเช่นเราจะมาแสดงในเขตกรุงเทพก็ในเขตปทุมวันก็ต้องแจ้งที่สำนักงานเขตปทุมวัน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับว่าเราจะมาขอแสดงนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้แจ้งเจ้าที่มาตรวจพบก็สามารถสั่งให้หยุดได้
ค่ะ อ๋อ
ครับก็สั่งให้หยุดได้ครับไม่ได้มีความผิดอะไรมากมายเพียงแต่สั่งให้หยุดคุณก็ต้องหยุดแต่ถ้าไม่หยุดก็จะต้องถูกนำตัวไป ดำเนินคดีนะครับได้เหมือนกัน
ค่ะ สรุปว่าการเปิดหมวกการแสดงความสามารถเนี่ยสามารถทำได้ไม่ผิดกฎหมายแต่ต้องอยู่ในพื้นฐานของจริยธรรมนะคะธรรมเนียมประเพณีไทยด้วยนะคะคุณผู้ชมแต่ถึงอย่างไรก็ตามถ้าเกิดเราจะมาทำแบบนี้จะต้องไปขออนุญาตก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเขตหรือแจ้งพนักงานท้องถิ่น
ครับ ครับ ใช่ครับครับ
ในพื้นที่หรือจังหวัดนั้นๆด้วย
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ต้องมีใบอนุญาตมานะคะ
ครับก็คือเป็นหนังสือรับแจ้งก็ใช้ได้นะครับ
อา ค่ะเป็นหนังสือรับแจ้งที่ว่าได้รับการอนุญาตมาแล้วนะคะก็มาแสดงได้เลยแต่ว่าถ้าเราพบเห็นนะคะทั้งขอทานเองทั้งการแสดงที่อาจจะไม่ถูกต้องตามจริยธรรมค่ะพี่ตั้นเราต้องไปแจ้งใครได้บ้างอะคะ
ครับ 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 ครับก็คือ1แจ้งเจ้าที่ตำรวจโดยทั่วไปก็จะสะดวกที่สุดแจ้งเจ้าที่ตำรวจได้เลยแล้วเจ้าที่ตำรวจก็จะมาตรวจสอบเอง
ค่ะ อา
ว่าการแสดงนั้นหรือขอทานนั้นแต่ขอทานไม่มีถูกอยู่แล้ว
ค่ะ
มันผิดอยู่แล้วก็ต้องเอาตัวไปดำเนินการนะครับจะส่งหรือจะดำเนินคดีก็แล้วแต่ครับ
อืม อา ก็คือต้องบอกว่าเราสามารถแจ้งได้เลยนะคะทีนี้มาถามพี่ตั้นนิดหนึ่งนะคะทีนี้ในส่วนของการที่มานั่งขอทานเฉยๆนะคะมันผิดกฎหมายอยู่แล้วเดินมาขอ นะคะขอให้เราบริจาคกับอีกแบบหนึ่งค่ะคือบางทีเนี่ยเราไปนั่งอยู่ตามร้านอาหารพี่ต้านแล้วก็จะมีเด็กค่ะเดินมาขายเหมือนแบบว่าปากกาพี่ช่วยผมซื้อหน่อยปากกาแท่งละ10บาทนะคะ2แท่ง20หรือว่าพี่ช่วยซื้อหน่อยอันนี้มีแบบว่าดอกกุหลาบมานะคะคือมาเดินจำหน่ายของแบบเนี้ยเสมือนกับการขอรับบริจาคโดยมีของมาแลกนะคะในความรู้สึกพี่ตั้นแบบนี้มันเป็นยังไงบ้างพี่ตั้นเล่าหน่อยค่ะ
คือถ้าลักษณะอย่างนี้จะไม่เข้าเกี่ยวกับเรื่องของการขอทาน
ค่ะ
เพราะพฤติการของเขาคือขายของแต่ใช้คนที่ขายเนี่ยเป็นเหยื่อเขาเรียกว่าเป็นเหยื่อทางสังคมให้ดูว่ามันเป็นคนอ่อนไหวแล้วก็ประชาชนชอบช่วยเหลือเด็กอะไรเงี้ยเด็กหรือคนพิการมาขายเราก็อยากจะซื้อ
อา อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่สินค้าพวกนี้ก็จะแพงกว่าราคาท้องตลาด
ค่ะ
โดยธรรมชาติอยู่แล้วแต่นี้ก็อยู่ที่เราว่าเราอยากจะ สนับสนุนหรือไม่แต่ก็มีเยอะนะแต่ก็มองว่ามันก็บางครั้งก็อาจจะก่อความเดือดร้อนรำคาญได้พอสมควร
ค่ะ
เพราะก็จะไม่ค่อยไปง่ายๆ <laughs> ถ้าเจออยู่ก็ไปไม่ยอมไปอะนะครับ
อาใช่ <chuckles> นะค่ะคือปฏิเสธแล้วปฏิเสธอีกนะก็สุดท้ายก็ต้องช่วยเหลือน้องเขาไปแต่ก็คือแล้วแต่นะความประสงค์ว่าใครอยากจะช่วยเหลือเพราะว่าเขามีสิ่งของมาแลก
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะคะเหมือนจัดจำหน่ายอันนี้ก็ไม่ใช่ขอทาน
แต่ถ้าเป็นร้านอาหารร้านที่เราไปทานเนี่ยมันเป็นร้านมาตรฐานสูงนะเขาก็จะไม่ยอมให้เข้ามาไงเพราะมันเป็นพื้นที่ของเอกชนนะส่วนใหญ่จะเป็นเอกชนแล้ว
อืม ค่ะ อา <chuckles> ใช่ ค่ะ
ถ้าอยู่ที่การบริหารร้านนะครับถ้าร้านที่อาจจะไม่ดีหน่อยมันก็จะมีคนพวกนี้เข้ามาเยอะมารบกวนเหมือนกันเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ค่ะ <chuckles>
มาบ่อยมากอ่ะบางทีก็เสียจังหวะเหมือนกัน
ใช่ ค่ะทีนี้ค่ะมีอีกหนึ่งเรื่องนะคะก่อนหน้านี้มีขอทานคนหนึ่งพี่ตั้นนะคะเป็นชาวกัมพูชาชื่อลุงวีแล้วเขาก็ไปเดินขอทานเนี่ยที่จังหวัดชลบุรีก็เป็นโด่งดังมากในแอปพลิเคชันในโลก social อะนะคะเพราะว่าลุงวีเนี่ยคือเดินก้มหน้าเลยนะเหมือนแบบว่าหน้าแทบจะแบบว่าโดนพื้นแล้วก็อยู่ขอทานในเมืองไทยมาอย่างยาวนานล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จับกุมไปเป็นที่เรียบร้อยเหมือนจะให้หยุดทำแบบนี้แล้วก็ส่งกลับประเทศคือมีการปรับไปเรียบร้อยแล้วแต่สุดท้ายกลับมาอีกถามพี่ตั้นหน่อยว่าเนี่ยคือให้พี่ตั้นพูดถึงเรื่องของกฎหมายในประเทศไทยสักนิดหนึ่งว่าปัจจุบันเนี่ยคือบางทีเนี่ยขอทานกลับมาทำแบบนี้อีกค่ะ
ครับ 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 ใช่ครับ คืออย่างเคสเนี้ยที่กลับมาทำได้เนี่ยเห็นได้ข่าวว่า5-6ครั้ง
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เข้ามาตามช่องทางธรรมชาติไง
อา
คือเขาไม่ได้มีผ่านเข้ามาด้วยวีซ่า
คือลักลอบมา
ด้วยพาสปอร์ตใช่
ค่ะ
ก็ผ่านเข้ามาในช่องทางธรรมชาติเลย ก็เดินเข้ามาอย่างเงี้ยตำรวจเราก็ไม่รู้แต่ถ้าเมื่อไหร่เจอจับตรวจสอบก็ได้แค่ส่งกลับ
โอ้โฮ ค่ะ อา
พอส่งกลับก็กลับเข้ามาใหม่
ค่ะ
มันก็เป็นลักษณะอย่างนี้อยู่ตลอดเวลามันก็
อืม
ไม่รู้จะทำยังไงนะเพราะว่า
ค่ะ
ชายแดนไทยกับเพื่อนบ้านเนี่ยมันก็ยาวไง
ใช่ค่ะ
เราก็จะกั้นทุกจุดมันก็ไม่น่าจะครอบคลุมได้
อา
อันนี้คือปัญหาแต่ถ้าเราเจอบ่อยๆและจับบ่อยๆ อยู่ที่โทษอ่ะ ถ้าจับได้ทีสมมุติปรับไม่เกิน10,000ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ปรับสัก5,000
อา
นึกออกว่า5,000มาปรับมาปรับอยู่เงี้ย
ค่ะ
บางทีไม่ต้องไปส่งออกก็ได้ไม่ต้องส่งกลับก็ได้เพราะกลับเดี๋ยวก็กลับเข้ามาใหม่
อืม
ดูเดี๋ยวว่าจะขอทานได้ทุกวันไหมแต่หมายถึงว่าเจอเมื่อไหร่จับปรับเจอเมื่อไหร่จับปรับอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ อา
คือถ้าไม่มีตังเสียค่าปรับก็กักขังแทนค่าปรับไป
ค่ะ
ทีนี้ก็จะมีโทษกักขังก็ไม่เกี่ยวข้อง
อืม
ก็อาจจะยุติเรื่องพวกนี้ได้
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องขอความร่วมมือร่วมใจนะกับพี่น้องประชาชนนะคะทั้งคนไทยเองแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยนะคะช่วยเป็นหูเป็นตากันหน่อยคือถ้าเกิดพบเจอแล้วเนี่ยก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะเพื่อจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกันตามวัดต่างๆเนี่ยที่จัดงานวัดในช่วงนี้ปลายปีเนี่ยงานกฐินก็เยอะงานวัดก็เยอะค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เขาบอกว่าขอทานนี่มาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งพอเจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับที่ชลบุรีนี่มีแต่ชาวกัมพูชามากันเป็นครอบครัวทั้งลูกเด็กเล็กแดงนะคะมากันเต็มไปหมดเลยอันนี้ก็เดี๋ยวสุดท้ายให้พี่ตั้นได้ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยในการช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็ดูแลเรื่องของการขอทานที่เกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ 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 ครับ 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 ใช่ ใช่ ครับอย่างที่นำเรียนไปก็คือการขอทานเนี่ยมีผลประโยชน์ที่เขาเรียกว่าลงทุนง่ายและได้ผลประโยชน์เยอะ
ค่ะ อืม
ก็กลายเป็นที่ที่ชื่นชอบของคนทั่วไปเพราะฉะนั้น โดยเฉพาะตอนนี้ คนจีนเริ่มเข้ามาขอทาน
ใช่ค่ะ
ถ้าเราไม่รีบสกัดกั้นหรือทำลายระบบนี้ลงไปนะครับ
ค่ะ
ปัญหาจะเริ่มเข้ามาเยอะยิ่งเข้ามาเยอะปัญหายิ่งตามมาแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องสร้างปัญหาให้กับ
อืม
ประเทศไทยเรามากเพราะนั้นก็ฝากท่านผู้ชมไว้ว่าช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าที่บ้านเมืองด้วยว่าถ้าพบก็ขอให้แจ้งเจ้าที่ตำรวจนำตัวไปดำเนินการและก็ยับยั้งไม่ให้จำนวนขอทานมันเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อให้สังคมเราดูดีนะครับ มันมีความสะอาดและการที่มีคนมานั่งบนทางเท้าปิดกั้นทางเดินมันก็รู้สึกไม่ดี
อา ค่ะใช
นะครับต้องช่วยกันนะครับแล้วก็ถ้าเราปล่อยไปนะครับเดี๋ยวถ้าคนจีนเข้ามาขอทานจีนเข้ามาทะลักเข้ามานะ
่
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมรู้เลยปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเยอะมากก็ พออะไรมันดีแล้วทุกคนก็จะตามเข้ามานะครับก็ช่วยกันครับ
ค่ะ ช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตาด้วยนะคะถ้าพบเจอก็สามารถแจ้งนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เลยนะคะคุณผู้ชมหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ด้วยนะคะเชื่อว่าวันนี้คุณผู้ชมคงจะได้รับความรู้ต่างๆมากมายที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายของการขอทานนั่นเองนะคะเพื่อที่จะสร้างภาพลักษณ์ให้ประเทศไทยของเรานั้นดูดีมากยิ่งขึ้นเราก็จะได้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนั่นก็คือพี่ตั้นค่ะพันตำรวจเอกดร.ธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมนะคะวันนี้ที่ให้เกียรติสละเวลามาร่วมพูดคุยกันกับรันในรายการขอบพระคุณพี่ตั้นมากๆเลยค่ะ
ครับ
และขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการของเราเดี๋ยวกลับมาพบเจอกันใหม่ได้เป็นประจำทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ทาง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติกับรายการ Law Around กฎหมายน่ารู้วันนี้รันและพี่ตั้นต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ